บอยปล่อยช็อตเด็ดเกรทวรินทรแอบคุยนางเอกดังยิ้มกริ่มแฮปปี้สุดๆ เป็นอีกหนึ่งหนุ่มโสดเจ้าเสน่ห์ที่อารมณ์ดีสุดๆสำหรับพระเอกมาดเท่เกรทวรินทรนอกจากจะหล่อ แล้วแถมยังขี้เล่นสุดๆจนทำเอานางเอกลูกครึ่งคนสวยแจ็คกี้ชาเคอลีนมื้น บอกปากโว้อยากแฟนแบบพี่เกรทล่าสุดเพื่อนซี้อย่างบอยปกรณ์ก็ได้เผยช็อตมุ้งมิ้งเกรทแจ็คกี้กับท่าทางคุยกันอย่างมีความสุข ระหว่างถ่ายรายการร่วมกันแจ็คกี้พอรู้ตัวว่าถูกแอบถ่ายก็ทำท่าบอกว่า อุ๊ยไม่ถ่ายค่ะ ขณะที่เกรทนั่งยิ้มกริ่มอยู่บอกเลยว่าช็อตนี้ชวนจิ้นมากเวอร์